สวัสดี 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 เจอกันวันนี้ สวัสดีทุกคน คุณครูชื่อคุณครูเมย์ สวัสดีทุกคน ทุกคน สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวอนัญญาบุญทอง หรือว่าครูเมย์ของเด็กๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูเมย์จะชวนเด็กๆทุกๆคนไปเรียนรู้กันในเรื่อง ติ๊ง การบวก แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องการบวกนั้น เราจะต้องรู้ความหมายก่อนว่าการบวกคืออะไร ไหนใครรู้บ้างเอ่ย ยกมือให้ครูเมย์ดูหน่อย เก็บคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วตามครูเมย์ไปดูเฉลยกันเลย การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน คำตอบที่ได้จะเรียกว่า ผลบวก ผลรวม ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามารู้จักเครื่องหมายบวกกันค่ะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายบวกนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือบวกเลขกันนะคะ ครูเมย์ก็อยากให้เด็กๆได้บริหารนิ้วมือกันก่อน เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นมาสองข้างค่ะ เหมือนครูเมย์แบบนี้นะคะ แล้วทำไปพร้อมๆกับครูเมย์เลยนะคะเด็กๆ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นอะไรคะ เจ้าวัวน้อยนั่นเองค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นอะไรคะเด็กๆ กระต่ายน้อยนั่นเองค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น เมียว ตัวอะไรคะ ร้องเมียวเมียว ใช่แล้วค่ะ แมวนั่นเอง มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อะไรเอ่ย แปลนแปลนแปลน กลายเป็นช้างน้อยนั่นเองค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น เป็นอะไรคะ เป็นปลาน้อยแหวกว่ายไปในอากาศ แหวกว่าย สมมุติแหวกว่ายไปในน้ำนะคะเด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
มาฝึกบวกเลขกันเถอะ
ก่อนที่เราจะไปบวกเลขกันนะคะ ครูเมย์จะพาเด็กๆ ไปรู้จักมือของตนเองก่อนว่ามือของเราเองเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันกี่นิ้ว นับพร้อมๆ กันนะคะ ข้างนี้ก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับต่อเลยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า 10 สรุปมือเราทั้งสองข้างมีทั้งหมดกี่นิ้วคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 10 นิ้ว คราวนี้เรามาดูมือของเราแต่ละข้างว่ามีข้างละกี่นิ้ว ทั้งหมดสองมือมี 10 นิ้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าแต่ละข้างมีข้างละกี่นิ้ว นับพร้อมๆ กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือข้างขวามีห้านิ้ว ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สรุปว่ามือของเรามีข้างละกี่นิ้วคะเด็กๆ มีข้างละ 5 นิ้ว และมีทั้งหมด 10 นิ้วด้วยกัน เวลาเราบวกเลข เราสามารถจำไว้ได้เลยนะคะว่ามือของเราทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 10 นิ้วด้วยกัน และมีอยู่ข้างละ 5 นิ้ว เวลานับเลขจะได้สะดวกในการนับค่ะ พร้อมที่จะไปบวกเลขกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่า 2 บวก 1 วิธีการบวกวิธีนี้นะคะ ให้เด็กๆ หาก่อนว่าจำนวนไหน มากกว่ากันตัวเลขข้างหน้าหรือตัวเลขข้างหลังที่มีจำนวนมากกว่า 2 กับ 1 อะไรมากกว่ากันคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ 2 มากกว่า เมื่อเราได้ตัวเลขที่มากกว่ามาแล้ว ก็คือ 2 เราก็เก็บ 2 เอาไว้ในใจ และเราใช้วิธีการนับต่อนะคะเด็กๆเรามี 2 ไว้ในใจแล้ว นับต่อก็คือเด็กๆ เอานิ้วของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ 2 บวกอะไรคะ ใช่ค่ะ 2 บวก 1มี 2 อยู่แล้วในใจ แล้วนับต่อเลย 2 แล้วเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 2 แล้ว 3 แต่เวลาเรานับต่อ เด็กๆอย่าลืมพับเก็บนิ้วของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่นับซ้ำเพื่อที่จะได้เป็นความถูกต้องนะคะ เด็กๆ พับเก็บให้เรียบร้อย นิ้วไหนที่นับแล้วเหลือเท่านี้แล้วก็คือคำตอบคือเท่ากับเท่าไหร่คะ 2 แล้ว 3 เมื่อกี้ใช่ค่ะ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ พอจะทำได้ไหมคะ พอจะทำได้ไหมเอ่ยครูเมย์รู้ว่าเด็กๆเก่งทุกคนเลย ไม่ได้ข้อนี้ไม่เป็นไร เราไปดูข้อต่อไปกันค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า2 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีคิดเหมือนเดิมเลยค่ะ เก็บจำนวนที่มากกว่าไว้ในใจ 2 กับ 3 ตัวเลขไหนมีค่ามากกว่ากันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เก็บ 3 ไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมา 2 นิ้ว3 แล้วนับต่อไปเลยนะคะ 3 ที่เก็บไว้ในใจกับนิ้วอีก 2 นิ้ว เรานับต่อจาก 3 เลย 3 แล้วเท่าไหร่คะเด็กๆ 3 แล้ว 4 เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมพับนิ้วด้วยนะคะ จะได้ไม่นับซ้ำกัน 3 แล้ว 4 4 แล้ว 5 คำตอบคือเท่าไหร่คะเด็กๆ ติ๊งใช่แล้วค่ะคำตอบคือ 5 นั่นเองใครตอบถูกข้อนี้บ้างเอ่ยยกมือให้ครูเมย์ดูหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ คนที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันเลย โจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า4 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่4 กับ 3 อะไรมากกว่ากันคะ อะไรมีค่ามากกว่ากัน 4 กับ 3เก็บ 4 ไว้ในใจเลยค่ะเด็กๆเก่งมากๆค่ะ เก็บ 4 ไว้ในใจแล้วยกนิ้วขึ้นมาอีก 3 นิ้ว เพราะเราบวก 3 นะคะ4 แล้ว 4 แล้วเรานับต่อไปเลยค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำตอบคือ 7 นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันเลย โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า 4 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ 4 กับ 5 อะไรมีค่ามากกว่ากันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 5 มีค่ามากกว่า 4 เราเก็บ 5 ไว้ในใจ แล้วยกนิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว อ่ะ นับต่อไปเลยค่ะเด็กๆ 5 แล้ว 6 7 8 9 ใครตอบถูกบ้างเอ่ย คำตอบคือ 9 เก่งมากๆ เลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า 6 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ 6 กับ 5 อะไรมีค่ามากกว่ากันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 6 มีค่ามากกว่า 5 เราเก็บ 6 ไว้ในใจ แล้วยกนิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว นับต่อเลยค่ะเด็กๆ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 คำตอบคือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ 11 นั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆ เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่า 8 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ 8 กับ 7 อะไรมากกว่ากันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 8 นั่นเองค่ะ เก็บ 8 ไว้เลยในใจ แล้วยกนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ ใช่แล้วค่ะ 7 นิ้ว อ่ะ 8 แล้วเท่าไหร่คะ 8 แล้วนับต่อไปเลยค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 คำตอบก็คือ 15 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า 9 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ 9 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ เราเก็บอะไรไว้ในใจ 9 หรือ 8 คะ 9 กับ 8 มีอะไรมีค่ามากกว่ากันคะ เราเก็บ 9 ไว้ในใจ เก่งมากๆ ค่ะ แล้วเราก็เอามาบวก 8 เรายกนิ้วขึ้นมา 8 นิ้ว อ่ะ นับพร้อมๆ กันเลยนะคะ 9 แล้วเท่าไหร่ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 คำตอบก็คือ 17 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมล่ะคะ อ่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้เขาบอกว่า 10 บวก 0 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ก่อนอื่นครูเมย์จะบอกเด็กๆ ก่อนเลยนะคะ 0 ไม่มีค่า ไม่ว่าจะเป็น 9 บวก 0 ก็เท่ากับ 9 เหมือนเดิม เพราะ 0 ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมคะ เราไม่ต้องนับต่อ สัญลักษณ์ของเลข 0 ก็คือกลมๆ เหมือนไข่ไก่ เราไม่ต้องนับต่อนะคะ เหมือน 8 บวก 0 ก็ได้ 8 เหมือนเดิม เพราะ 0 ไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์ข้อนี้ 10 บวก 0 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ใครตอบครูเมย์ได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 มีคนเก่งบ้างไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆ เลย 10 บวก 0 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า 9 บวก 0 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ครูเมย์ให้เด็กๆ คิดเองนะคะ อ่ะ ครูเมย์บอกไว้ก่อนว่า 0 เนี่ยไม่มีค่า 9 บวก 0 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 9 บวก 0 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไหนวันนี้ใครตอบถูกหลายข้อบ้างคะ ตอบไม่ถูกยังไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูเมย์จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆ ไปฝึกทำกัน มีทั้งหมด 10 ข้อ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้ครูเมย์ดูผ่านไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ทำเองนะ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย เพราะเด็กๆ ห้องครูเมย์เก่งอยู่แล้วค่ะ
แบบฝึกหัดให้เด็กๆ กดหยุดวิดีโอ แล้วจดลงไปในสมุด เขียนคำตอบที่ถูกต้องและถ่ายส่งไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ
เก่งมากๆ เลยค่ะเด็กๆ หมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆ และดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย